อุ้ยปลาหลังเขียวเป็นฝูงจ้า นี่ เยอะแยะไปหมด นี่
หลังเกี่ยวไป
<laughs> นี่ ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้สาวปูพาทุกคนมาลงทะเลป่าคอกนะมาวางอวนกุ้งจ้า จะได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวตามไปลุ้นกันนะคะ
โอ
อุ้ย
้
หลังเขียวหลังเขียวอุ้ยหลังเขียวจ้าปลาหลังเขียวสองตัว
ลูกช้างเขียว หลังเกี่ยวจริงนี่
นี่ นี่จ้าหลังเขียวอีกนะ
เดี๋ยวดินดินนั่นเลยเดี๋ยวมาหลังเกี่ยว
มัน
เอาไปไม่ไม่
ปลาหลังเขียวอีกจ้า
เกี่ยวจะปวดหาย
อุ้ยหลังเขียวใช่ไหมเจ๊มันนั้น
เนาะ
ช่วงนี้ปลาหลังเขียวขึ้นเยอะ วันนี้ไม่ได้วางอวนปลานะ หลังเขียวหลังเขียว ข้างหลังเขียวลูกปลาเป็นอุ้ยหลังเขียวเยอะจ้ะ
โอ้ลังเกี้ยวพี่นะ มันมีลังเกี้ยวมั้ง
ด้านหน้าติดปลาหลังเขียวเยอะ วางอวนกุ้งติดแต่ปลานะวันนี้
ที่จะลุกมา
กุ้งไม่ขึ้น นี่ ปลาหลังเขียวอีกจ้า นี่ นี่ก็หลังเขียว อุ
โอ้ปลาเป็น้จังอ่ะโอ้ปลาลังเกี้ยวก็มี
ยฝูงปลาแป้น ติดเยอะแยะ
ปลาเป็นก็ติดลังเกี้ยวก็ติดเอาต่อ
ปลาหลังเขียวก็ติดเยอะ
ก็ติด
นี่ปลาหลังเขียวอีกนะ
ก็ติด
หลังเขียวอีกนะ นี่ปลาหลังเขียวอีกจ้ะ โอ้ ฝูงนู่ฝูงเยอะเลยไม่รู้ฝูงปลาเลย
โอ้ ไปแล้ว
หลังเขียวอีกจ้ะ
อะไรลังเกี้ยวมันก็กินได้
ปลาหลังเขียวอีกจ้ะ <laughs> ไม่มีปลากระบอกมีแต่ปลาหลังเขียว
นี่นะ
อุ้ยปลาหลังเขียวเป็นฝูงจ้ะ นี่ เยอะแยะไปหมด นี่
ลังเกี้ยวไป
<laughs> นี่ นี่ก็ปลาหลังเขียวอีกนะตรงนี้ด้านหน้าเห็นปูอยู่ตัวหนึ่งลงตัวใหญ่
ลังเกี้ยวคุณ ลังเกี้ยวไปเลยไปแล้วก็ได้ผม
อุ้ยนูกำลังกำลังเขียว
งั้นเอาไป
เอาไปตั้งกันนั้นไม่ต้องเก็บ
เอาลังเกี้ยวเลยเหรอ
นะ
อืม
นี่จ้ะนี่จ้ะ โอ้ปลาหลังเขียวทั้งนั้นเลย อู้เยอะจ้ะ เอาวิ่งมาสักกันนะ
โอ้
อุ้ยหนูขึ้นฝูงใหญ่เลย
ผมมาเลย ลูกนานว่างโลจะมึง ไปจับอะไรนี่ โอ้
โอ้นี่ก็หลังเขียว ตัวใหญ่ๆ
เชี่ยต่างหน้าต่างหลังล่ะ
อุ้ยปลาหลังเขียวอีกจ้าโอ้ย
ปลาแมวมา
ขึ้นฝูงใหญ่ไม่ต้องเอาเลยไม่ปลาแมวเอาหลังเขียวอะตา
กำลังเกี้ยว กำลังเกี้ยว เนี่ยติดเนี่ยก็ต้องเอาเนี่ย เบื่อ
อุ้ยเขาลังกระแตไปเลย
เออติดติด ติดที่ลูก
แดงปลาแดงจะปลาแดง อู้ด้านหน้ามีแต่หลังเขียว อุ้ยนี่นี่นี่ มันกุ้งเอากุ้งก่อนเดี๋ยวรุด อุ้ยปลาหลังเขียวอีกจ้าอุ้ยทั้งนั้นเลยนะอุ้ยนุ่น นี่ โอ้ยเยอะแยะจ้ะ ต้องแล่เนื้อเอาแกงเอาคั่วพริกมั่งนะคั่วกลิ้งนะลุงนะ
ตัวก็ได้
เนาะ แล่เนื้อสับ
ติดเอาแล้ว
แล่เนื้อสับแล้วทำคั่วกลิ้ง
โอ้ ติดมาแล้ว โอ้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ ต้องมาเยอะแยะด้วยดูเดียว โรคคิวนี่โอ้ลูกบรรลุข้าวมันเร็วเนาะ
<laughs> เยอะจัดจ้ะวันนี้มีแต่หลังเขียว
โอ้ข้าวมันเร็วจริงเลยมันเด็ดเราเลย
ที่จะได้ขึงทั้งนี้ปลดพลือ
อ่ะโอ้ไป นี่ใจไม่จวดปลดมั่งตายอยู่ใจอ่ะเธอ มันจะจวดปลดกันเร็ว ตายรู้เร็ว
ผลงานการวางอวนของลุงบ่าวกับสาวปูวันนี้นะคะทุกคนนี่นะติดปลาหลังเขียวเป็นฝูงเลยจ้าได้ครึ่งลังเลยนะครึ่งลังใหญ่ๆเลยนะ สาวปูต้องปิดปิดกล้องแล้วช่วยลุงบ่าวปลดปลานะไม่งั้นปลดไม่ทัน คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ